ไพ่นี้คือไพ่เจ้ากรรมนายเวรเลยนะคะตกงานชีวิตพังอันนี้มันเหมือนว่าไม่เหมือนไม่เหมือนไพ่ใบอื่นที่ยังมีโอกาสใช่ไหม เพราะอันนี้คือได้ไพ่ใบนี้ก็คือเขาก็จะประทานให้ประทานสิ่งให้ถูกไหมเขามีประทานให้คือถึงมุกลูกหลงมัวเมาก็เอาผู้ชายคนนี้มามัวเมาแล้วให้เงินเราถูกไหมเออผู้หญิงคนนี้มาหลงมัวเมาแล้วให้เราถูกไหมเลี้ยงดูเราถูกไหมอันนี้ก็ยังมีไพ่ที่ยังมีเรื่องดีๆถูกไหมแต่อันนี้คือไม่ดีเลยนะคะตึกถล่มเนี่ย
อืม
คือรักเลิกนะเวรกรรมฉับพลันความร้อนนอนโรงพยาบาลสติเสียอะไรเงี้ยนะคะก็คือทำบุญด่วน สมมติว่าเราได้ไพ่ใบนี้นะคะอันนี้เป็นไพ่หลักไพ่บาปใช่ไหมแล้วเราได้ใบนี้ ใบนี้หรือสามสี่ใบก็ได้เอาใบไหนก็ได้ก็คือมันมีมันมีปัญหาแน่นอนแล้วเพราะว่าไพ่หลักๆคือไพ่ตัวเนี้ยมันมันแรง
อืม
ถึงสมมติว่าถ้าได้ไพ่บาปนี้สี่ใบก็ยัง ก็ไม่ดีอ่ะอ่ะถ้าได้สามใบยังพอพอได้อยู่ใช่ไหมถ้าสี่ใบคือหนักมากแต่ถ้าได้ใบใบนี้ใบหนึ่งอ่ะครูก็ว่าหนักละแล้วถ้ามาเสริมด้วยไพ่อะไรสักใบอย่างเงี้ยก็คือหนักต้องต้องวันนี้คุณต้องตั้งสติด่วนเลยคุณไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นเพราะปัญหาเนี่ยมันจะมาถึงคุณแล้ว
อืม
เนี่ยปัญหาไม่ได้ไม่ได้ว่าจะอีกสองเดือนหรือสามเดือนแล้วปัญหามันจะมาวันนี้พรุ่งนี้แหละนะเหมือนน้ำจะท่วมแล้ว
อืม อืม
นะคุณต้องตั้งสติโดยเร็วเลยว่าปัญหาของคุณเนี่ยคุณต้องพูดมาเลยนะปัญหาอะไรต้องแก้ เราต้องแก้โดยด่วนด้วยเพราะปัญหานั้นจะลุกลามเหมือนไฟไหม้ฟางเลย นะบางคนปัญหาเนี่ยมีมาสองเดือนสามเดือนแล้วแต่ไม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 ่มีอะไรทำให้แค่รำคาญใจถูกไหมแต่พอใช้ไพ่ใบเนี้ยปัญหามึงเนี่ยถ้าไฟไหม้ก็คือไหม้ทั้งบ้านแล้วไม่ใช่ช็อตตัดแล้วถูกไหมเออถ้าคนรักจะเลิกวันนี้มึงไม่ต้องง้อแล้วมันไม่เอามึงแล้วคือมันพังมานานแล้วนะคะเพราะเขาจำมานานแล้วเขาฝังใจมานานแล้ว นะคะพังแน่นอน นะคะเราก็ต้องบอกเขาเลยว่าเอางี้น้องต้องแก้ด่วนแล้วนะน้องต้องบอกพี่เลยนะปัญหาน้องเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเราจะได้ดูเอาไพ่ใบอื่นมาดูว่ามีใครจะช่วยเขาไหม อืมถูกไหมมันต้องมีหาไพ่ช่วยเหลือละ
อืม ค่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตอนครูโต้งสอนให้ดูไพ่ตอนทายนะคะครูโต้งจะสอนให้ทายว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะคะอดีตจะเป็นยังไงปัจจุบันจะเป็นยังไงแล้วใครจะช่วยเราบ้างอันนี้เดี๋ยวให้ครูโต้งสอนนะคะ
อืม
อ่ะเรามาดูไพ่สถานการณ์สิบเอ็ดใบอันนี้หนึ่งคลิปจบนะคะไพ่ไพ่บัตร